รีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ไพรัตทองแก้วผู้อำนวยการ
การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับจังหวัดพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์เกษยาวงศ์เพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับจังหวัดพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีไลออน ภิรมย์รัช เปาริก นายกสโมสรไลออนสิงห์บุรี ประธานจัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบแปด ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนดำเนินการโดยสโมสรไลออนสากลภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยจัดให้มีการแข่งขัน สาม ระดับคือ ระดับจังหวัดแข่งขันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภาคแข่งขันวันเสาร์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประเทศแข่งขันวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับรอบแรกระดับจังหวัดจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ ด้วยมีวัตถุประสงค์ที่จะตอบสนองพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเพื่อที่จะส่งเสริมเพิ่มแหล่งเรียนรู้ให้มากขึ้นในเด็กและเยาวชน และประชาชนทั่วไปสำหรับการแข่งขันระดับจังหวัดนั้น ได้กำหนดให้โรงเรียนส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทีมละสามคนต่อหนึ่งระดับ โดยสามารถส่งได้ทั้งสองระดับคือ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย และใช้เนื้อหาในหนังสือสารานุกรมไทยเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่หก เล่มที่สิบเอ็ด เล่มที่ยี่สิบ มัธยมศึกษาตอนต้น เล่มที่สิบสาม เล่มที่สี่สิบ เล่มที่สี่สิบสาม และฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่สอง เล่มที่หก เล่มที่สิบสาม การแข่งขันเป็นการแข่งขันตอบคำถามสำหรับระดับประถมปลายจำนวน แปดสิบ ข้อ และสำหรับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งร้อย ข้อ โรงเรียนที่ได้คะแนนสูงสุด สาม โรงเรียนของแต่ละระดับจะเป็นตัวแทนของจังหวัดสิงห์บุรี เพื่อไปแข่งขันในระดับภาคต่อไป นักเรียนที่เข้าแข่งขันและครูผู้คุมทีมจะได้รับเกียรติบัตรจากสโมสรไลออนภาค สาม หนึ่งศูนย์ ประเทศไทย ทุกคนณสนามแข่งขันหอประชุมโรงเรียนวัดสังฆราชาวาสมีโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันดังนี้ ระดับประถมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบแปด ทีม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบเอ็ด ทีมนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน